ลัคนาราศีกรกฎวันดีฤกษ์ดี ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ ชาวกรกฎดูสีเรื่องครับ เรื่องแรกฤกษ์ของการมีโชคลาภการเงินที่คุ้มค่าที่โดดเด่นโชคลาภเงินก้อนวิ่งเข้าหานะครับ จากการลงทุนค้าขายหรือว่าการเสี่ยงโชคเรื่องรางวัลก็ดีนะมีโชคลาภเด่นๆนะครับ เดือนนี้ต้องบอกว่าเด่นที่สุดจริงๆก็คือช่วง สิบสี่ เมษายนถึงสิ้นเดือนนะครับ ดวงมหาอุดนะเด่นที่สุดใน สิบสอง ราศีนะครับโชคลาภในช่วง สิบสี่ ถึงสิ้นเดือนก็ยังมีวันที่เด่นที่สุดอีกครั้งนะครับ เด่นที่สุดจริงๆเนี่ย คือวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับในระดับ สี่ ดาวครึ่งแล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ในวันดวงมหาอุดครับโชคลาภการเงินดีเด่นที่สุดใน สิบสอง ราศีครับ ลงทุนในวันนั้นคุ้มค่าแน่นอนนะครับเรื่องที่สองครับเรื่องของการซื้อรถซื้อบ้านหรือว่า ทำเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์แล้วสุขสมหวังทุกเรื่องนะครับเดือนนี้ทำได้ทั้งเดือนโดยเฉพาะช่วงชะตาเนี่ยเด่นวันที่ สองถึงสาม ครับแล้วก็ สิบสาม สิบสี่ แล้วก็อีกหนึ่งช่วงเด่นๆเนี่ย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ครับ แล้วก็ฤกษ์ที่สามครับเรื่องของการแต่งงานมีคู่ครองที่สุขสมหวังแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวได้เร็วนะครับ ดูดาวประกอบครับดาวอังคารเดือนนี้ ดวงชะตายังกลางๆครับยังไม่ได้เปิดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามีเรื่องของการมั่นหมายหรือว่าความรักที่ดีเนี่ยดูจังหวะวันที่ดาวพระจันทร์มาช่วยนะครับช่วงนี้ทำได้ดีเรื่องของความรัก ช่วงนี้เนี่ย เรื่องวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ครับทำได้นะครับแล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ครับ ต่อมาครับเรื่องของวันสำคัญฤกษ์ดีๆในการเปิดกิจการใหม่ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่หรือว่าโครงการงานใหม่สำเร็จนะครับ ทำแล้วได้ดีก็คือ เดือนนี้มีช่วง วันที่ สิบ เดือนเมษายนครับวันที่ สิบ หนึ่งถึงสิบ ครับช่วงนี้ทำได้นะทำแล้วก็สำเร็จนะครับเพียงแต่ในช่วงจังหวะวันก็ยังมีวันดีๆนะครับวันที่ สี่ถึงเจ็ด นะครับคุ้มค่ามากๆนะครับท้ายนี้ขออนุญาตเช็คดวงชะตาตามกาลโยคไทยด้วยนะครับ ลัคนาราศีสิงห์วันดีฤกษ์ดีในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ ดูสีฤกษ์แล้วครับเรื่องของการลงทุนหรือว่าได้โชคลาภการเงินที่คุ้มค่านะว่าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือลงทุนอะไรก็แล้วแต่มีโชคลาภการเงินนะครับ ในเดือนนี้ถือว่าดวงชะตาจะเปิดในช่วง ในช่วงต้นเดือนนะวันที่หนึ่งถึงสิบครับทำแล้วเรียกว่าดวงแบบเทวีโชคโชคลาภเด่นมากๆครับหนึ่งถึงสิบโดยเฉพาะช่วงที่สี่ถึงเจ็ดนะได้โชคลาภเงินก้อนครับเรื่องที่สองครับเรื่องของการซื้อรถซื้อบ้านขึ้นบ้านใหม่ครับดูดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับเดือนนี้ทำได้ทั้งเดือนครับทำแล้วมีโชคมีลาภในระดับสี่ดาวครับแต่ในช่วงเวลาทั้งเดือนก็ยังมีวันที่ดีมากๆนะครับ เรียกว่าสร้างในสร้างตัวได้เร็วนั่นเองครับคือวันที่สี่ถึงห้านะครับแล้วก็วันที่สิบเอ็ด สิบสองครับ แล้วก็เรื่องที่สามนะครับเรื่องของการแต่งงานนั่นเองครับการมีคู่ครองที่ดีส่งเสริมชะตากันรอบด้านนั่นเองครับ เรื่องการแต่งงานนะครับในเดือนนี้ต้องบอกว่า วันที่หนึ่งวันที่สิบสี่นะสิบสี่ถึงสิ้นเดือนทำได้นะครับดวงมหาอุดนะครับมีคู่ครองที่ดีส่งเสริมรอบด้านทั้งการงานงานการเงินด้วยนะครับโดยเฉพาะที่ดีเด่นจริงๆเนี่ยก็คือช่วง วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ครับแล้วก็ฤกษ์ที่สี่ครับเรื่องของการเปิดกิจการร้านค้าใหม่ๆหรือว่าทำงานสินค้าใหม่ๆทำได้สำเร็จหรือว่าโปรเจกต์อะไรใหม่ถือว่าสำเร็จนะครับเดือนนี้ถือว่าดวงชะตาเปิดนะครับ โดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบสี่ ถึงสิ้นเดือนนะครับโดยเฉพาะเด่นมากๆในระดับห้าดาวก็คือช่วงมหาอุดนะครับ ยี่สิบเจ็ด ถึงสิ้นเดือนครับคุ้มค่ามากๆนะครับท่านนี้ขอให้ท่านเช็คดวงชะตา ตามกาลโยคไทยด้วยนะครับเดือนนี้ก็หลีกเลี่ยงวันพฤหัสบดีวันอุบาทแล้วก็วันอาทิตย์วันโลกาวินาศครับ ลัคนาราศีกันย์วันดีฤกษ์ดี ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับชาวราศีกันย์ดูสีฤกษ์แล้วล่ะครับฤกษ์แรกเรื่องของการโชคลาภการเงินเด่นที่สุดครับไม่ว่าจากการลงทุนค้าขายหรือว่าลงทุนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทำในวันนั้นนะครับจะได้โชคลาภนะครับ ในช่วงเดือนนี้มีช่วงเวลาที่สำคัญดีเด่นจริงๆครับช่วงวันที่ สองถึงสาม ครับดวงมหาอุดครับโชคลาภเด่นมากๆแล้วก็วันที่ใช้ได้แล้ว หกถึงเจ็ด นะครับจะมีโชคลาภ ในระดับห้าดาวเลยนะครับแล้ว แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสองเรียกว่าดวงราชาโชคครับโชคลาภแบบพระราชากันเลยนะครับอีกหนึ่งช่วงท้ายก่อนสิ้นนะครับสอนสิ้นเดือนก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยโชคลาภแบบมหาอุดนะครับโชคลาภเงินก้อนครับ ฤกษ์ที่สองครับเรื่องของการซื้อรถซื้อบ้านขึ้นบ้านใหม่ครับดาวที่เกี่ยวข้องครับ เดือนนี้ถือว่าดวงชะตายังได้รับกลางๆครับดวงยังไม่เปิดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามองวันสำคัญอะไรดีๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยยังทำได้นะครับหรือว่าดูที่ดาวเจ้าเรือนนะครับเดือนนี้ถือว่าส่งเสริมในวันที่ หกถึงเจ็ด นะครับมีโชคมีลาภทำแล้วดีนะครับแล้วก็ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ช่วงนี้ทำได้ครับ เรื่องที่สามครับเรื่องของการแต่งงานมีคู่ครองที่สุขสมหวังส่งเสริม การสร้างสร้างตัวหรือว่ารวยเร็วนั่นเองครับดูดาวเจ้าเรือนประกอบนะครับเดือนนี้ดวงมหาอุดครับดวงชะตาดีเด่นที่สุดเรื่องของการแต่งงานแล้วหรือว่ารวยเร็วที่สุดครับใน สิบสอง ราศีครับทั้งเดือนครับโดยเฉพาะถ้าเลือกวันที่ดาว พระจันทร์เจ้าเรือนโชคลาภมาส่งส่งเสริมดีเด่นจริงๆก็คือ ช่วงวันที่ สองถึงสาม นะแล้วก็ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับเรียกว่าทำแล้วเจริญรุ่งเรืองส่งเสริมโชคลาภกันเด่นๆก็คือวันที่ หกถึงเจ็ด นะครับในระดับห้าดาวกันเลยนะครับแล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้ก็ยังทำได้นะครับดวงส่งเสริมชะตาคุณครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับเรื่องของการเปิดตัวกิจการร้านค้าใหม่ๆหรือว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับทำแล้วสำเร็จนะครับ ดูที่ดาวอังคารนะครับในเดือนนี้ถือว่าในระดับกลางๆครับยังทำได้ทั้งเดือนนะโดยเฉพาะช่วงที่ทำได้จริงๆเนี่ยเด่นที่สุดเนี่ยก็คือช่วงที่ สี่ถึงห้า นะครับทำได้นะครับแล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง ครับทำแล้วสำเร็จรวยเร็วนะครับท้ายนี้ขอให้เช็คดวงชะตาตามกาลโยคไทยด้วยนะครับ